สิ่งหนึ่งที่เป็นยอดปรารถนาของผู้คนทั้งหลายก็คือชีวิตและการงานที่ราบรื่นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งหน้าที่ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยผู้คนต่างก็อวยพรกัน,กนหลายประการ นอกจากให้โชคดีให้มั่งมีอันนี้นก็คือให้มีชีวิตและการงานที่ราบรื่นแต่บางครั้งเนี่ยความราบรื่นนะมันก็ไม่ดีเสมอไปนะในทางตรงข้ามความไม่ราบรื่นของชีวิตของการงาน มันก็จะดีก็ได้นะมีชายหนุ่มคนหนึ่งจะเป็นรูปชาวไร่แล้วก็เรียนจบนะปวสไม่ได้เรียนจบมหาวทิทยาลัยพอจบมาก็มาทำงานเป็นอ ลูกมือของบริษัทที่ทำงานโฆษณาก็ต้องทำงานรับใช้ช่วยเหลือพี่ๆที่ทำงานโฆษณาสุดแท้แต่ว่าเขาจะให้ทำอะไร ซึ่งงานอันนี้ก็รวมไปถึงการหาอุปกรณ์ประกอบฉากด้วยมีคราวหนึ่งบริษัทโฆษณานี่ก็ได้ได้งานนะจากอินโดนีเซียลูกค้านี่ก็ต้องการโฆษณานที่มีเสือนะมาประกอบฉากด้วยก็เป็นหน้าที่ของ ชายหนุ่มคนนี้แกชื่ออูนะต้องไปหามาแกก็เป็นเด็กจบใหม่นะแล้วก็เด็กฝึกงานด้วยซ้ําก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเสื้อมาจากไหนนะเดี๋ยวว่าแต่เสื้อเลยเนี่ยหมานี่ก็ยังหายยากเลยนะมาเข้าฉากจนปัญญา ก็เลยถามพี่ๆนะในบริษัทก็มีคนแนะนำว่าให้ลองไปถามพี่คนหนึ่งเสร็จนะแกชื่อหนุ่มนะประสบการณ์เยอะอู๋ก็ดีใจนะไปหาหนุ่มนะรุ่นพี่ว่าอย่างนอบน้อมเลยนะแล้วก็พูดอย่างสุภาพว่าพี่ครับช่วยแนะนำหน่อยครับนะว่า จะหาเสือได้จากที่ไหนพราว่พี่คนนั้นนี่มองตาอูนี่คาเม่งเลยนะแล้วก็พูดอย่างไร้น้ำเสียงเลยว่าทำไมกูต้องบอกมึงด้วยทำไมกูต้องบอกมึงด้วยเมพอได้ยินประโยคนี้นะความรู้สึกของอูนี่แกรู้สึกเหมือนกับว่ามีมีดมาปัก,กอกเลยนะ ไม่คาดคิดว่าจะเจอคำพูดแบบนี้ทั้งโกรธนะแล้วก็น้อยใจแล้วก็ผิดหวังด้วยร้อ,องไห้เลยนะแลรวเกิดความท้อถอยแต่แล้วก็เกิดใจฮึดสู้ขึ้นมานะก็พยายามทุกวิธีทางนะ ว่าจะหาเสือนะมาประกอบฉากได้ยังไงก็อาศัยสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองนี่แหละดูว่ามีที่ไหนที่เขาเลี้ยงเสือมั่งหาไม่เจอนะก็ลองหาตามร้านหาดูรายชื่อร้านที่เขาเลี้ยงหรือขายสัตว์ เช่นพวกหมาช่วพวกแมวเนี่ยก็ไปหาร้านเหล่านั้นก็ไม่ได้เรื่องนะสุดท้ายก็ไปจุดไปจตุจักรนะจตุจักรนี่มันมีร้านขายสัตว์เยอะก็มีคุณยายคนหนึ่งแกขายหมานะแกก็แนะนำให้ไปไปลองหาที่ฟาร์มจระเข้ดนะูก็ไปฟาร์มจระเข้ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งแกเลี้ยงเสือไว้นะ แกเลี้ยงเสือแต่แกก็ไม่ยอมให้ยืมเสือง่ายๆนะต้องวานล้อมต้องนะพูดจาชักแม่น้ำตั้งห้านะสุดท้ายแกก็ยอมนะให้ยืมเสือมาประกอบฉากแกบอกว่านี่เป็นบทเรียนล้ำค่ามากเลยนะมันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดแต่มันก็สอนให้เห็น ถึงบทเรียนที่สำคัญก็คือว่าให้พึ่งตัวเองเมื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยต้องให้ต้องพึ่งตัวเองก่อนพยายามเต็มที่ก่อนที่จะไปแบมือขอความช่วยเหลือจากใครบทเรียนนี่มันก็ ได้สร้างนิสัยใหม่ให้กับอูนะเวลาได้งานหรือว่าเจอปัญหาอะไรนี่จะไม่นึกถึงคนอื่นแต่นึกถึงนะความเพียรความตั้งใจของตัวเองต้องพยายามเต็มที่นล้วก็ทำให้กลายเป็นคนที่ มีประสบการณ์มากแล้วก็มีความขยันมีความอดทนเวลาเจออุปสรรคเจอปัญหาก็ไม่ท้องง่ายๆนึกถึงประสบการณ์ข้างนั้นแล้วก็ทำให้มั่นใจว่าเนี่ยขนาดตอนที่เรายังไม่มีประสบการณ์เลย เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองตอนนี้เรามีประสบการณ์เยอะแล้วทักษะก็มากนะเครือข่ายก็ไม่น้อยจะไปท้อถอยทำไมก็กลายไปว่าเจอปัญหาอะไรเนี่ยไม่เคยไม่เคยท้อถอยนะเรากัดฟันเอาชนะมันได้ในที่สุด แกบอกว่าเนี่ยเป็นพ่อเหตุการณ์ครั้งแั้นนะคำพูดของรุ่นพี่ที่บอกว่าเนี่ยทำไมกูต้องบอกมึงด้วยเนี่ยโอ้มันแม้ว่ามันจะทำความเจ็บปวดนะเหมือนกับมีดที่ปักอกเนี่ยแต่มันทำให้ได้บทเรียนที่ล้ำค่ามากนะทำให้กลายเป็นคนใหม่เลยนะจากคนที่ คิดจะไปพึ่งพาความช่วยเหลือลจากใครกลายเป็นคนที่พึ่งความเพียรของตัวก่อนที่ไปขอความช่วยเหลือลจากใครนี่ต้องทําเต็มที่ซะก่อนแล้วมันก็มีทางออกทางไปถามว่าพยายามเต็มที่อ้ตนหลังชายคนนี้เนี่ยนะแกก็ พัฒนาตนนะสร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งกลายเป็นโปรดิวเซอร์โฆษณาตอนหลังนี่สร้างสร้างบริษัทนะตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาเลยเป็นบริษัทโฆษณาที่ใหญ่มากในปัจจุบันนะอันนี้ก็เป็นนะเรื่องราวที่น่าคิดนะว่า ถ้าเกิดว่าไปขอรุ่นพี่ที่ชื่อหนุ่มแล้วเขาช่วยเหลือนะเขาแนะนำสามารถจะหาเสือมาได้นะทุกอย่างราบรื่นชิตของอูนี่คงจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะแต่ว่าการที่ขอปฏิเสธให้ความช่วยเหลือแถมพูดจา โดยทอยควาที่กระด้างไร้น้ำใจเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเลยเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหาจากการขอความช่วยเหลือจากคนมาเป็นการอาศัยน้ำพักน้ำแรงของตัว เพราะนั้นเนี่ยที่บอกว่าการงานราบรื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปถ้างานราบรื่นเนี่ยชีวิตของคนที่ชื่ออู่นนี่คงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากป่านนี้ก็อาจจะเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตให้ความเบื้องหลังความสำเร็จทางโลกของผู้คนมากมายเนี่ย มันก็พระเจอหินนะเจออุปสรรคเจอความผิดหวังเจอคำพูดที่กระด้างแท้จริงไม่ใช่เฉพาะความสำเร็จทางโลกนะความสำเร็จทางธรรมนี่ก็ก็เหมือนกันนะถ้ามันราบเรื่อไปหมดนี่ก็ความสำเร็จหรือการบรรลุธรรมก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ในสมัยพุทธกาลก็มีภิกษุนี้ท่านหนึ่งนะท่านมาบวชเนี่ยเมื่อตั้งคันแต่ไม่รู้ตัวเป็นคันอ่อนๆมาบวชแล้วไม่นานเนี่ยคันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็โชคดีนะที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่า ตั้งคันก่อนที่จะมาบวชอันนี้เมื่อคลอดทารกออกมาเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกของตัวได้เพราะว่าเป็นพิสูจนีก็มีคนมารับลูกไปชุบเลี้ยงแทนก็คือพระเจ้าประสิที่โกศล พระยาเปชญที่ก็สนนี่ก็เลี้ยงเด็กคนนี้นี่เหมือนลูกเลยนะตั้งชื่อว่ากุมารกัสปะกุมารกัสปะเนี่ยเมื่อโตขึ้นก็นึกว่าพระ้าะเจ้าที่กสนเป็นพ่อนะต่อรองมารู้ความจริงว่าไม่ใช่แล้วก็รู้ว่าแม่นี่บวชเป็นภิกษุนี ให้ความที่ถูกเพื่อนล้อนะมาเป็นลูกไม่มีพ่อเนี่ยก็ทำให้ท่านภายหลังเนี่ยกุมาเด็กชื่อกุมากัสปาน,นิตตัดสินใจออกบวชนะที่แล้วก็บวชเนรก่อนบวชเนรก็ทำความเพียรตอนหลังก็ได้บรรลุอรหันต์นะ ในส่วนพิสูจน์นี้ผู้เป็นแม่นี้ก็ตั้งแต่ลูกไปอยู่กับพระเจ้าประเสรตที่กสนนี้ก็คิดถึงลูกอยู่ทุกวันเลยมีความอะไรร้องไห้ทุกคืน,นจนเวลาผ่านไปก็ได้ทราบว่าลูกชายนี่บวชเน้น วันหนึ่งเนี่ยบินธบาสนี่ก็เห็นนะเนงนนกุมากรกับสปะเดินมิธบาตอยู่แต่ไกลๆก็วิ่งเข้าไปหาเลยนะด้วยความรักกะว่าจะเข้าไปสวมกอดแต่ว่าพอใกล้จะถึงก็เกิดสะดุดหกล้ม อันเองกูมากับสปาเนี่ยหันมาก็รู้ว่านะเกิดอะไรขึ้นแล้ท่านก็มีความคิดขึ้นมาว่าเนี่ยถ้าเราพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะนะกับโยมแม่เนี่ยโยมแม่ก็โยมแม่เนี่ย,ยมมก็คงจะ มีความศีนหารักใครในตัวท่านมากขึ้นก็จะทำให้เดินช้านะในการบรรลุธรรมอย่าก,กันนั้นเลยนะเราควรจะพูดจาให้ท่านเนี่ยหมดความสินในหา จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำความเพียรบรรลุธรรมได้ก็เลยพูดด้วยเสียงอันดังนะใส่พิษุณีเลยนะว่าท่านมัวทำอะไรอยู่ทำไมจึงยังตัดความรักไม่ได้พิสุณีผู้เป็นมารดานี่พอได้ยินก็ตกใจนะแล้วก็เสียใจมากเลย น้อยใจด้วยนะว่าเนี่ยเราสูซสา ح, นึกถึงลูกนะร้องหไห้ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงลูกมาสิบกว่าปีแต่ทำไมลูกเนี่ยจึงพูดอย่างไร้เยื่อใยแบบนี้พอคิดได้เช่นนี้เนี่ยก็ตัดรักตัดอาลัยเลยนะ นะหมดความเสียหาในนะตัวลูกชายนะพอตัดใจได้นี่ก็หันไปทำความเพียรเพราะก็ว่าได้บรรลุอรัตผลเนี่ยในวันนั้นเลยนะคือถ้าพระกุมารหรือเนงกุมารก,กสปะเนี่ย พูดจาดีๆพิสุนี้เนี่ยท่านนี้าคงจะไม่ได้บรรลุธรรมเลยก็ได้แต่เพราะเจอถ้อยคำที่นะ,ะเรียกว่าเสียดแทงใจก็ได้เป็นถ้อยคำที่ไร้เยื่อใหญ่เป็นถ้อยคำที่ไม่คิดว่าจะได้ยินก็ทำให้นะ ตัดรักนะตัดอา์ไยได้แะาทำให้นะทันมาปฏิบัติทำอย่างจริงจังในการที่คนเราเนี่ยได้เจออุปสรรคหรือว่าเจอปัญหาเจอถ้อยคำที่หยาบกระด้าง ถ้ามันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตงคนได้หลายคนเลยนะครอนเราบางครั้งเนี่ยนะถ้าไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยให้ความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดขึ้นก็ยังคงคิดเหมือนเดิมนะยังมองเหมือนเดิมยังทำเหมือนเดิม หรือว่ายังมีนิสัยเดิมๆอยู่นะแต่พอเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอแรงกระทบกระแทกเขาก็รู้ว่าหรือจำใจยอมรับว่านิสัยเดิมวิธีเดิมความคิดเดิมของมสึกเดิมนี่มันมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องหันไปหาวิธีใหม่นะหรือว่าหันไปหาวิธีการใหม่มันก็เป็นธรรมดาคนเรานะถ้าจะเลือกทางเนี่ยเราก็เลือกทางที่ง่ายนะทางที่ยากเราก็ไม่เคยเลือกหรอกระหว่างการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นะกับการดิ้นรนด้วยตัวเองเนี่ยคนเราก็มักจะเลือกทางที่ง่ายคือทางแรกนะและถ้ายัางเลือกทางแรกต่อไปจนเป็นที่ใสเนี่ยมันก็คงจะไม่มีความเจริญก้าวหน้าแต่พอเลือกทางแรกแล้วเนี่ยมันตันนะเจอคนกระแทกกลับมา ทำไมกูต้องบอกมึงด้วยมันก็บังคับให้ต้องเลือกทางที่ยากกว่าคือการพึ่งพาน้ำพักน้ำแรงตัวแต่แม้มันจะยากนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญทำให้เกิดการพัฒนาตนอย่างแท้จริง ในทอนเดีกันนะถ้าหากว่า,าพิษุณีได้ยินคำพูดที่ไพเราะนะจากลูกชายก็คงจะไม่ใส่ใจกับการปฏิบัติเท่าไหร่ก็คงจะยังหลงวนอยู่กับความคิดเดิมเดิม ความรู้สึกเดิมๆความอะไรความสินเนหาแต่ว่าพอถูกปฏิเสธเข้าเนี่ยก็เลยต้องไปหาอีกทางหนึ่งนั่นคือการปฏิบัติธรรมการหันมาทำความเพียรด้ตัวเองอุปสรรคนะีปัญหา หรือว่าคำพูดที่กระทบกระแทกเนี่ยมันก็มีข้อดีถ้าจะบวดไปแล้วเนี่ยมันรวมไปถึงความทุกข์ทั้งมวลด้วยเพราะมันทำให้เราเนี่ยรู้จักเปลี่ยนแปลงนะไม่ไหลไปตามความคิดหรือว่านิสัยเดิมเดิม ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยมันมันสร้างปัญหาในระยะยาวบางทีอยู่ประัก์นะความทุกข์นี่มันก็ทำให้เราได้เห็นนะนะจุดอ่อนของตัวเองนะเห็นข้อบกพร่องเห็นข้อผิดพลาดถ้าไม่เห็นนะมันก็ยังไหลไปนะสู่ เส้นทางเดิมซึ่งก็ตามมาด้วยปัญหามากมายในที่สุดคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าในทางโลกหรือทางธรรมเนี่ยาจะนวนไม่น้อนเนี่ยล้วนแล้วแต่เจอความล้มเหลวมาไม่ใช่ครั้ง2ครั้งนะแต่ว่าเจอความล้มเหลวนี่ นั่ไม่ทวนแต่ว่ามันทำให้ได้บทเรียนหรืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความอดทนถ้าความอดทนนี่มันก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเหมือนกันอย่างผู้เจ้าก็ตาบต่านเนี่ย ขันติคือความอดกลั้นหรือความอดทนเนี่ยเป็นทำเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งมันไม่ใช่แค่เผากิเลสนันแต่มันยังสามารถจะเผาทําลายอุปสรรคทางของชีวลการงานได้คนเราถ้าขาดความอดทนแล้วนีนะ่แม้จะเก่งแค่ไหนเนี่ยมันก็ยากที่จะทําสิ่งยากให้สําเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของชีวิตเขาตามาด้วยการความทุกข์มันก็ทำให้เราเห็นนะเห็นกิเลสเห็นนิสัยของตัวให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามองให้ดีเนี่ย มันก็อาจจะมีรากเง้านะมาจากจิตใจของเราเองความโกรธเมื่อถูกต่อว่าด่าทอความเศร้าโศกเมือ่อสูญเสียคนรักของรักอันนี้เมื่อสาวหาสาเหตุจริงๆก็จะพบว่ามันเกิดจากความยึดติดถือมั่นหรือว่าความอิจฉา ที่ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจไม่ได้อย่างที่คนอื่นเขาได้กันเมื่อสาวลงไปมันก็เกิดจากกิเลสตัณหาความไม่รู้จักพอมันถ้าคนรมบเห็นตรงนี้เนี่ยนะมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตนหรือว่าไม่สามารถที่จะ พาตนออกจากความทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนเราเนี่ยเจอกับความขุกขลักความไม่ราบรื่นนะของชีวิตของการงานถ้ามันเป็นบทเรียนที่ดีเลยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญนะในชีวิตจิตใจของเราคนเราเนี่ยนะไม่ค่อยชอบความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะถ้าเป็นเรื่องของตัวเองอยากจะให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเรานะพอใจกับการทำอะไรเหมือนเดิม จะพูดว่าคนเราเนี่ยมันเป็นเป็นท่ายของนิสัยก็ได้จะให้เปลี่ยนนิสัยนี่มันยากท้งที่นิสัยบางอย่างนี่มันก็เป็นโทษนะแต่จะเปลี่ยนนิสัยได้เนี่ยก็เมื่อพบว่าเนี่ยมันสร้างปัญหาให้เช่นบางคนต้องล้มป่วยเป็นโรคหัวใจ ถึงค่อยเปลี่ยนพฤติกรรมนะการใช้ชีวิตพฤติกรรมการกินกลับมาลุกขึ้นมาออกกำลังกายถ้าไม่เจอความเจ็บป่วยเนี่ยมันก็ธรรมดาที่คนเราก็จะไหลไปสู่ความสะดวกความสบายนะแต่เมื่อเจอความเจ็บป่วยเขา้านะ จึงค่อยขนขวายในการเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเมื่อเจอความเศร้าโศกสูญเสียจนแทบจะเอาตัวไม่รอดเนี่ยนะจึงเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าของการฝึกจิตเพื่อให้รู้จักปล่อยรู้จักวางเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ชีวิของเราหรือการงานของเราเนี่ยมันมันไม่ราบรื่นมันเป็นมีอุปรสรรคนี่จะว่าไปมันก็ถือว่าเป็นโชคอย่างเหมือนกันนะมันเป็นโชคอย่างหนึ่งนะที่ทําให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นนิสัยใหม่มุมมองใหม่ๆนะหรือว่า การดำเนวนชีวิตอย่างใหม่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการประกอบอาชีพนะหรือว่าการฝึกตนก็ตามทุกยามก็มีข้อดีเสมอแม้กระทั่งอุปสรรคแม้กระทั่งความล้มเหลวแม้กระทั่งคำพูดนะที่เสียดแทงใจ ถ้าเรารู้จักมองรู้จักใช้นี่มันก็เกิดคุณประโยชน์ไม่น้อยอคำนี้เพิ่เท่านี้นะ,ะกราบพระ